ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แม่นกเซอร์ไพรส์แล้วอันนั้นลูก ก่อนกลับนะทุกคน ใครเล่นได้มีรางวัลวาซาน
สามสี่
อันนี้เขาเก่งมากเลย
ห้าหกเอวขึ้น17 18 19เร็วขึ้น20
มีพลังจิต
21 22 23
ใช้พลังจิตเลยนะเนี่ย
น้อยยิ้มตามเลย
5 4 6 7 8 9
มินเล่นได้ไหมลูก เล่นได้ไหมคะ เล่นได้ไหมลูก โอ้โห มินเล่นได้ ใช่เหรอ ไม่ใช่แค่ห่วงก็เอวหักแล้วเหรอลูก
3 7 4 5 7 6 7 7 7 8 7 9 80จะเลขอะไรเลขงวดต่อไป
โอ้โห
8 5 8 6 8 7
เดินได้ไหมเดินได้ไหม
8 9เดินเดินวิ่งวิ่ง
เดิน เดิน
ได้100พอดีอ่ะ ได้100พอดี
ไอมินเต้นเหรอลูก ไหนไอมินเต้นยังไง
ฮูลาฮูปที่แบบ
ฮะ มินเต้นยังไงลูก
แล้วมันนุ่ม
โอ้โอ้โอ้
มันหนักมันนุ่ม ต้องคุมมันไม่ได้นะ
คนนี้ก่อนได้ไหม
เขาได้100
หนึ่ง โอ้ย
เอ้ามิน
เบาๆเบา
โอ้ โอ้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 
โอ้ย
เอาไป
มันหนัก
เขาดูพุงเลยยุบหรือเปล่า
มาเล่นอันนี้ลูกหนูน่ะค่ะไปเล่นนู้นไปลูกโอเค
เมื่อกี้เขาได้100นะ ให้พลาดได้แค่3 ครั้ง
แม่ดูทรงเหมือนจะได้นะแต่ไม่ได้
เหมือนง่ายนะแต่ไม่ง่ายใช่ไหม
ดูทรงเหมือน
โอ้
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โอ้
ดูทรงเหมือน
เราก็ลุ้นกันตัวโก่งนะทุกคน
ตายแต่เช้าเลย โอ้ยพอดีเลย
คือเราไม่ต้องไปนั่นโยกเอวเลยเราหมุนได้แค่นี้
อันสำหรับคนเป็น
คนเป็นมันง่าย
ต่อไปค่ะ
นี่ทึ่ง
ผมขอยกเว้น
ปลาแดง
ผมคงจะไม่ได้
ทำบ้างเราอยากให้พูดแล้วนี่ของเรา
ไม่ ผมให้คนอื่นลองไปก่อน
พี่นั่นแหละ
ดูอันนั้นเขาอาชีพนะ คนละอย่างกันเนี่ย
โอ้ไม่รู้
ตอนนี้ผ่านไปหมดแล้วนะมาใครกับคนต่อไปใคร
เดิน ฮะ
คนที่สามได้ใช้ค่ะไปเลย
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยวลุงพลเขาเตรียมรางวัลเดี๋ยวลุงพลด้วย เดี๋ยวลุงพลจะมามอบรางวัลเนี่ยลุงพลเตรียมรางวัลไว้เนี่ย
พูดนะ
โอ้ นาน
โอ้ยใหญ่จัง
เอออยู่แล้ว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  โอ้ย
มันยากเหมือนกันนะ
ก็บอกแล้วไงถึงพิษณุโลกเอวถึง
ขอบคุณครับ
ฮะ
โอ้ย
เบี้ยวจะลองเหรอ
หนัก
ฮะ มันได้เหรอ
ได้สิแม่
คือ
อสมสักอย่าง
ไม่ลองไม่รู้
โอ้ ยากนะ
หนึ่งสองสาม
เหมือนเหวี่ยงตามเราอยู่นะแต่มันไม่หมุนตามเราอ่ะ
อย่าล้มเด้อ
เออได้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 
แต่ก่อน
มันใหญ่
เขาไม่เคยเล่น
มันใหญ่แล้ว
ให้สามครั้งให้สามครั้ง
บอมี
อันน้อยมีไหมคะ
ขนาดแม่นกยัง
ขอบคุณค่ะแม่
ทำได้เลยเดินได้
โอ้โห ทุกคนไม่ได้มันไม่อยู่เอวเลย
ใช่
แต่ถ้าอันเล็กมันได้แต่อันนี้มันคือมันหนักไง อันเล็กเราค่อยได้อยู่ โอ้ยผิวเลย โอ้ โอ้
8 9 10
เอาเดินได้ด้วย โอ้ โห
ได้ 20อ่ะคนต่อไป
โอ้ ชามนไม่ต้อง
คนต่อไป
ฮะอีกรอบ อ่ะไม่ต้องเดินชามน
เออ
โอ้โห
3 4 5 6 7 8
โอ้
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24เร็วขึ้น25 26 27 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42
ดูเขาดูเรา
8 9
ไม่ได้
1 52
เขาเก่งมาก
4 5 5 5 6
ลำด้วยลำด้วย
5 9 6 10 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 70 72 73 74 75 76 79 101 2 3 4 5
โอ้โห
มาแล้วโอ้ยมา
โอ้เก่งมาก
คนต่อไป
ลุง
ต่อไป
แป๊บเดียว
เป็นราคารอบรางวัล
งั้นนายแดนกับสาวมนต้องชิงกันอีกรอบ
เขาไม่ยอมเลยนะ
อันนี้เขาหยุด เพราะฉะนั้นต้องเล่นยาวกว่า109
ใช่
อันนี้
อ๋อ คือเป็นการ
แนนต้องมากกว่า109
แข่งขันกันแล้วตอนนี้ รอบสองสมุน
อ่ะช่วยกันนับ1 2 3 4 5 6 7ช่วยกันนับ8 10 11 12 13 14ไวขึ้น15 16 17 18 19ช่วยกันนับ
20
20อ้าวนับไป2 3 4 5
16 17 18
ลำได้ไหมลำได้ไหม ลำได้ไหม
3 4 5 6 7 8
ไม่เป็น เราค่อยเล่นสมัคร
เอาห่วงให้อยู่ตรงเอวมันไม่อยู่เลย
นับเองเลยเด้อ ไปพวกเราขึ้นรถ ทุกคนขึ้นรถ
5 9 6 10 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6ไปขึ้น6 7 6 8 6 10 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 8 10 8 1 8 2ไวขึ้น8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 9 10 9 1เดินด้วย9 2 9 3 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เดินด้วยเลย13 15 16เพราะเมื่อกี้เขาเดินด้วยเขาทำด้วย116
เมื่อกี้ลำแล้ว
116
แล้วก็เดินแล้วเมื่อกี้2 3
อันนี้เราตัดสินนะไม่ใช่116
116
มีเดินด้วยรำด้วย
200เลย200
เอาให้เกินเอาให้เกิน
ใช่ 200เลย
116อ่ะตัดสินแล้ว1 2 4นับด้วย5 6 7
8 9
มินอย่าไปใกล้ลูก
พอเข้า90แล้วก็เดินนิดนึง
ของแม่ลบก่อนเดินทาง
23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40
มีใครเล่นบ้างเมื่อกี้เนี่ย
4 7 4 8
สาปานเล่นยัง
9 50 51 52 53
ถ้าเราไปเล่นก็ตอนแรกละชาวบ้าน เดี๋ยวค่อยออกไปสักก่อนเดี๋ยวเราไปซ้อมดูสิ
น่าจะได้อยู่ไหมออฟ
ไม่ได้เขาไม่เคยทำสามแกซื้อมาทำที่บ้านนะ ค่อยเห็นแกซื้อห่วงยางแบบนี้
8 6 9 7 10 7 7 7 2 7 3 7 4 7 5 6 7 7 7 8 7 9 8 10 8 1 8 2 8 3ได้แล้วนะคะ
ไวขึ้น
อันดับหนึ่งนะคะ สาวมุนนะ โอเคนะคะ มันไม่อยู่เอวอ่ะ อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วโอ้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกมสนุกสนานก่อนกลับนะคะ